สัมมาทิฐิ อริยมรรคมีองค์8ข้อที่1พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เมื่อพระอาทิตย์จะขึ้น สิ่งที่เป็นนิมิตหมายมาก่อน ก็คือแสงเงินแสงทอง ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อจะรู้แจ้ง ในอริยสัจธรรม สิ่งที่เป็นนิมิตหมายมาก่อนก็คือ สัมมาทิฏฐิ อันได้แก่ ความเห็นชอบหรือความเชื่อที่ถูกต้องนั่นเอง ความเชื่อของคนเรานั้นมีอยู่นับไม่ถ้วน ทั้งที่เรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองและไม่เกี่ยวเลยก็มี แต่ความเชื่อที่มีประโยชน์ สามารถนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความหน่ายคลายกำหนัด ความตรัสรู้ไปสู่นิพพานคือ สภาวะดับกิเลสและทุกข์ทั้งปวง ความเชื่อหรือความเห็นชอบนี้ คือสิ่งที่เราชาวพุทธจะต้องมีความเชื่อสี่อย่างเสียก่อนนั่นคือ 1. อะไรคือทุกข์ 2. อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ 3. อะไรคือความดับทุกข์ 4. อะไรคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเกิดมาในตระกูลร่ำรวย หรือตระกูลมียศถาบรรดาศักดิ์ ปรารถนาสิ่งใดก็แทบจะได้มาในทันที แต่คนเหล่านั้นก็ยังเดือดร้อน เพราะความหิวความกระหายความใคร่ที่จะได้เสพเมถุน ความป่วยไข้เป็นต้น ซึ่งเป็นความทุกข์เนื่องมาจากชาติ แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเกิด โดยคลอดจากครรภ์มารดา แต่หมายถึง การได้มาซึ่งร่างกายและจิตใจของมนุษย์ นอกจากนั้นพวกเขาก็ยังต้องแก่เฒ่าลงไป ฟันหลุดหนังเหี่ยวย่นปวดเมื่อยตามร่างกาย เต็มไปด้วยความลำบากในการดำรงสภาพร่างกายที่เสื่อมโทรม และแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็สุมรุมเร้าไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคหรือโรคชรา มีความทุกข์ทรมานจนกว่าจะตายไป ทั้งหมดนี้ก็คือทุกข์อันเนื่องมาจากชาติชรามรณะ ที่คนเราต้องพบเจออย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่ว่ายากดีมีจนก็หนีไม่พ้น ชาติชรามรณะอันเป็นทุกข์ประจำชีวิต ทุกชนิดนี้ต้องมีกับเราทุกคนอย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังมีทุกข์ที่เป็นส่วนเกิน หรือทุกข์จรที่คนเราแสวงหามาใส่ตน เมื่อประสบกับทุกข์จรแล้วจะมีอาการดังต่อไปนี้ 1. ความโศกเศร้า หรือโศกะ 2. ความคร่ำครวญร่ำไห้รำพัน หรือปริเทวะ 3. ความทุกข์ทรมานกาย เช่นกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือทุกข์ 4. ความเสียใจ หรือโทมนัส 5. ความคับแค้นใจ หรืออุปยาส อาการเหล่านี้เกิดจากทุกข์จร อันเนื่องมาจาก คนเราต้องพลัดพรากจากสิ่งของหรือคนที่เรารักเราชอบใจ จากการที่ได้มาซึ่งสิ่งของหรือคนอันไม่เป็นที่รัก เราไม่ชอบใจ จากการปรารถนาแล้วไม่ได้สิ่งนั้นมาดังใจหวังเป็นต้น คนเราจึงเห็นได้ง่ายๆว่า ถ้าเรายิ่งแสวงหาสิ่งที่รักที่ชอบใจไว้มากเพียงใด โอกาสที่เราจะทุกข์ ประเภททุกข์จรก็มีมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งตรงกันข้าม กับคนที่ไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆ ไม่ว่าจะรักหรือชัง โอกาสจะเกิดทุกข์จรแทบไม่มีเลย หรือถ้ามีก็น้อยแสนน้อย เพราะความทุกข์จรเป็นทุกข์ส่วนเกิน ที่คนเราแส่หามาทับถมจิตใจตนเอง ดังมีพุทธวาทตรัสไว้ต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือน บุรุษผู้กำหนัด มีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้า มุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิง เขาเห็นหญิงนั้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน ความโศกความรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ จะพึงเกิดแก่บุรุษนั้น เพราะเห็นหญิงคนโน้น ยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่นบ้างหรือไม่ บรรดาภิกษุทูลว่า ต้องเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ก็ตรัสว่าข้อนั้นเป็นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทูลว่า เพราะบุรุษคนโน้นกำหนัดนัก แล้วมีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้า มุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนโน้น ฉะนั้นความโศกความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจจึงเกิดขึ้นได้แก่เขา เพราะเห็นหญิงนั้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่น พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ต่อมาบุรุษผู้นั้นมีความดำริอย่างนี้ว่า เรากำหนัดนักแล้ว มีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้ามุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนโน้นความโศกความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจจึงเกิดขึ้นแก่เราได้ เพราะเห็นหญิงคนโน้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่น อย่ากระนั้นเลย เราพึงละความกำหนัดพอใจในหญิงคนโน้นที่เรามีนั้นเสียเถิด เขาจึงละความกำหนัดพอใจในหญิงคนโน้นเสีย สมัยต่อมาเขาเห็นหญิงคนนั้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความโศกความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจจะพึงเกิดแก่บุรุษผู้นั้น เพราะเห็นหญิงคนโน้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่นบ้างหรือไม่ บรรดาภิกษุทูลว่า ข้อนั้นหามิได้พระพุทธเจ้าข้า ก็ทรงตรัสถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทูลว่า เพราะบุรุษผู้นั้นคลายกำหนัดในหญิงคนโน้นเสียแล้ว ฉะนั้นความโศกความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจจึงไม่เกิดขึ้นแก่เขา เพราะเห็นหญิงนั้นยืนพูดจากระซิกกระซีร่าเริงอยู่กับชายอื่น จากเทวทหสูตร จะเห็นได้ว่าพุทโธวาทนี้แสดงให้เห็นถึงสาเหตุแห่งความทุกข์จรก็คือความกำหนัดมีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้า มุ่งหมายอย่างแรงกล้า หรือที่เรียกง่ายๆว่า ความทะยานอยาก โดยมีคำศัพท์จำเพาะในภาษาบาลีที่เราคุ้นชินกันดี คือตัณหานั่นเอง ตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นี้ จำแนกออกเป็น3ประเภท ตามลักษณะของสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยคือ 1. ถ้าเป็นความทะยานอยากได้กาม ก็เรียกว่ากามตัณหา 2. ถ้าเป็นความทะยานอยากที่จะมีแดนเกิดหรือภพใหม่ต่อไปอีก ก็เรียกว่าภวตัณหา 3. แต่ในทางตรงข้าม ถ้าเป็นความทะยานอยากที่จะไม่มีแดนเกิดหรือภพใหม่ต่อไปอีก ก็เรียกว่าวิภวตัณหา คำว่าภพที่แปลว่าแดนเกิดนี้ หมายถึงดินแดนภูมิหรือสถานที่ อันเป็นที่เกิดของสัตว์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์ด้วย ถ้าเป็นแดนเกิดของสัตว์ที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกาม เรียกว่ากามภพแต่ถ้าเป็นแดนเกิดของสัตว์บางประเภทที่เรียกว่าพรหมมีรูป ก็เรียกว่ารูปภพ แต่ถ้าเป็นแดนเกิดของสัตว์บางประเภทที่เรียกว่าพรหมไม่มีรูปก็เรียกว่าอรูปภพ ภพเหล่านี้นี่เองเป็นดินแดนหรือสถานที่อันสัตว์ทั้งหลายจะอุบัติขึ้น โดยได้อัตภาพร่างกาย หรือสภาวะการดำรงอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ที่เรียกว่าชาตินั่นเอง และด้วยเหตุที่ภวตัณหาเป็นตัวนำไปสู่ภพใหม่ ซึ่งเป็นเหตุให้มีชาติชรามรณะสืบเนื่องต่อไป ดังนั้นภวตัณหาจึงเป็นเหตุแห่งทุกข์อันเนื่องมาจากชาติชรามรณะโดยตรง ส่วนกามตัณหานั้นเป็นตัวนำไปสู่การแสวงหาสิ่งที่รักที่ชอบใจ ดังนั้นจึงเป็นเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งแสดงออกด้วยอาการของโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาส สำหรับวิภวตัณหานั้น เป็นความทะยานอยากที่จะไปสู่ความไม่มีภพอีกต่อไป จึงเป็นความทะยานอยากของผู้ประสงค์ต่อความหลุดพ้นหรือนิพพานนั่นเอง เรื่องนี้พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นอยู่ว่า เมื่อไรเราจะได้บรรลุอายตนะที่พระอริยะทั้งหลายบรรลุแล้วอยู่ในบัดนี้ ดังนั้นเมื่อภิกษุนั้นเข้าไปตั้งความปรารถนาในวิโมกข์ทั้งหลาย อันเป็นอนุตตรธรรมอย่างนี้ โทมนัสคือความเสียใจย่อมเกิดขึ้นเพราะความปรารถนาเป็นปัจจัย จากจุลเวทลสูตร จึงเห็นได้ว่าวิภวตัณหาก็เป็นตัวเหตุแห่งทุกข์ อันแสดงออกด้วยอาการของโทมนัส คือความเสียใจนั่นเอง อันความทุกข์นั้นเมื่อเกิดกับใครแล้วย่อมมีผลดังพุทโธวาทต่อไปนี้ คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกทุกข์อย่างใดครอบงำมีจิตอันทุกข์อย่างใดกลุ่มรุม ย่อมเศร้าโศกลำบากรำพัน ทุบอกคร่ำครวญถึงความหลง ก็หรือบางคน ถูกทุกข์ใดครอบงำแล้ว มีจิตอันทุกข์ใดกลุ่มรุมแล้ว ย่อมแสวงหาเหตุปลดเปลื้องทุกข์ในภายนอกว่า ใครจะรู้ทางเดียวหรือสองทางเพื่อดับทุกข์นี้ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวถึงทุกข์ว่า มีความหลงไหลเป็นผล หรือว่ามีการแสวงหาเหตุปลดเปลื้องทุกข์ภายนอกเป็นผล จากนิเพธิกสูตร ฉะนั้นเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว จึงยากที่จะระงับดับไปได้ในทันทีทันใด จะต้องเกิดอาการของมันไปจนสุดฤทธิ์แล้ว จึงค่อยบรรเทาเบาบางลงไปตามกาลเวลา จะช้าหรือเร็วก็แล้วแต่ความหนักเบาของทุกข์ และคุณลักษณะพื้นฐานทางจิตใจของแต่ละบุคคล ทุกข์จึงเปรียบเสมือนอาการของโรคร้ายบางอย่าง เมื่อปล่อยให้เป็นจนโรคกำเริบหนักก็รักษาไม่ได้ ต้องคอยประคับประคองไม่ให้อาการรุนแรงขึ้นจนเกินกว่าผู้ป่วยจะทนได้เท่านั้น เรียกตามภาษาแพทย์ยุคปัจจุบันก็คือรักษาตามอาการ ปัญหาใหญ่อยู่ที่โรคร้ายนี้ถึงจะหายได้ แต่ก็ไม่ใช่หายขาด ด้วยยังมีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่ในตัวตน ยามใดร่างกายมีความอ่อนแอก็จะแสดงอาการของโรคร้ายทันที เชื้อร้ายที่ว่านี้ก็คือตัณหานั่นเอง ทางแก้ไขที่ถูกต้องได้แก่ เสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายและหาทางทำลายเชื้อร้ายให้สูญสิ้นไป วิธีแรกก็คือศีลขันธ์และสมาธิขันธ์ วิธีหลังได้แก่ปัญญาขันธ์ อันเป็นเครื่องทำลายเชื้อโรคคือตัณหา ให้อันตรธานไปอย่างเด็ดขาดไม่เหลือเศษ สมาธิขันธ์อันประกอบด้วย สัมมาวายามะที่พรั่งพร้อมด้วยสังวรประธานและปหานประธาน จะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ร่างกายอ่อนแอ ส่วนภาวนาประธานคือสัมมาสติ จะก่อให้เกิดสัมมาสมาธิอันหมายถึงสมาธิในระดับฌาน จะสามารถระงับดับตัณหาเป็นการชั่วคราวได้ ดังข้อความในพระสูตรต่อไปนี้ ส่วนสัตบุรุษแลย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้ปฐมฌานสมาบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ไม่มีตัณหาแล้ว แม้ทุติยฌานสมาบัติตติยฌานสมาบัติ จตุตถฌานสมาบัติอากาสานัญจายตนะสมาบัติวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ อากิญจัญญายตนะสมาบัติ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าไม่มีตัณหาแล้ว จากสัมปุริสสูตร เมื่อมีศีลขันธ์เป็นพื้นฐาน สมาธิขันธ์ก็จะเจริญงอกงามขึ้นได้ มีชื่อเรียกว่าสมถะ ส่วนปัญญาขันธ์ ที่ได้อาศัยทั้งศีลขันธ์และสมาธิขันธ์เป็นพื้นฐานหรือบาทฐาน มีชื่อเรียกว่าวิปัสสนา ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมถะที่ภิกษุเจริญแล้วย่อมอบรมจิต จิตที่อบรมแล้วย่อมละราคะได้ วิปัสสนาที่เจริญแล้วย่อมอบรมปัญญา ปัญญาที่อบรมแล้วย่อมละอวิชชาได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้น หรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชาย่อมไม่เจริญด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะสำรอกราคะได้ จึงชื่อว่าเจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตติ จากปฐมปัญนาสกสูตร การระงับดับราคะ ก็คือการระงับดับตัณหาเป็นการชั่วคราวเพื่ออยู่อย่างเป็นสุขในปัจจุบัน อันทำให้ระงับดับอวิชชา ซึ่งเป็นการระงับดับตัณหาได้อย่างถาวรต่อไปนั่นเอง ฉะนั้นสมถะและวิปัสสนาจึงแยกจากกันไม่ได้ เครื่องมือที่ใช้ในการพิสูจน์โลกนี้โลกหน้า เช่นตาธรรมดาทำให้เป็นตาทิพย์ คือเกิดความพิเศษเห็นสิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่อาจเห็นได้ ย่อมนำไปใช้พิสูจน์ในเรื่องโลกหน้าได้เป็นอย่างดี ดังความในพระไตรปิฎกต่อไปนี้ สมณพราหมณ์ใดเสพเสนาสนะอันสงัดอยู่ในป่า สมณพราหมณ์เหล่านั้น ยังทิพยจักษุให้บริสุทธิ์ มีทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์แล้ว ย่อมแลเห็นทั้งโลกนี้และโลกหน้า และอุปาติกะสัตว์ จากปายาศิราชัญญสูตร ในทางวิทยาศาสตร์ไม่มีความรู้พอที่จะทำเช่นนั้นได้ เพราะไม่มีเหตุปัจจัยสนับสนุนอย่างเพียงพอ นั่นคือกำลังสมาธิ การได้มาซึ่งตาทิพย์จะต้องฝึกฝนตนเองให้มีสมาธิสูงถึงระดับจตุตถฌานเสียก่อน ซึ่งกลไกทางวิทยาศาสตร์ทำไม่ได้ ฉะนั้นเพื่อประโยชน์ในทางธรรม ท่านจึงให้ปล่อยศรัทธา คือความเชื่อไว้ก่อน ดังพุทโธวาทต่อไปนี้ การคบสัปปบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยัง การทำไว้ในใจอย่างแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ จากอวิชชาสูตร อันหนึ่งมีสัจธรรมบางอย่างที่คนเราสามารถรู้เห็นได้ด้วยตนเอง แต่ที่ยังไม่รู้เพราะยังไม่ขวนขวายเพื่อที่จะรู้ได้ด้วยตนเอง ตัวอย่างเช่น เรื่องความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวง ซึ่งใครไปหลงยึดมั่นว่ามันเที่ยงย่อมทำให้เป็นทุกข์ และแล้วก็สำคัญผิดในบางสิ่งว่าเป็นตัวเราของเราอันเป็นการยึดถือเรื่องอัตตานั่นเอง เมื่อนำสัจธรรมดังกล่าวนี้เทียบกับสัจธรรมในเรื่องเวียนว่ายตายเกิดแล้ว จะเห็นได้ว่า สัจธรรมในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติเพื่อถึงความระงับดับทุกข์ในปัจจุบันโดยตรง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า ดังพุทโธวาทที่ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อมีทิฏฐิว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไม่มีอยู่ดังนี้ จักได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือก็ไม่ใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไม่มีอยู่ดังนี้ จักได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือแม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อยังมีทิฏฐิว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปยาสก็คงมีอยู่ทีเดียว ตถาคตจึงบัญญัติความเพิกถอน ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปยาสในปัจจุบัน จากมาลุงกยสูตร มักมีผู้เข้าใจกันว่า พระบรมศาสดาทรงปฏิเสธเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดตามพุทโธวาทที่ยกมานี้ จึงขอให้พิจารณาด้วยสติปัญญาว่า พระองค์ไม่ได้ทรงปฏิเสธในเรื่องนี้เลย แต่ทรงเน้นให้เห็นเพียงว่า แม้คนเราจะมีความเห็นความเชื่อที่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดจะมีอยู่จริงก็ตาม ก็หาได้เป็นเหตุให้คนเราหันมาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อบรรลุถึงความดับทุกข์ไม่ ซึ่งเรื่องนี้จะเห็นได้จากคนสมัยปัจจุบัน มีไม่น้อยที่เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดอย่างสนิทใจ แต่ก็หาได้ออกบวชปฏิบัติธรรมกันไม่ เพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจ อริยสัจธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นั่นเอง เหตุนี้พระองค์จึงทรงจำแนกสัมมาทิฏฐิไว้เป็นสองอย่าง อย่างแรกนั้นทรงยอมรับในเรื่องเวียนว่ายตายเกิดไว้ด้วยดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวสัมมาทิฏฐิเป็นสองอย่างคือ สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง กับสัมมาทิฏฐิของพระอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคอีกอย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือความเห็นดังนี้ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล สังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ โลกนี้มีโลกหน้ามี มารดามีบิดามี สัตว์ที่เป็นอุปาติกะมี สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกนี้มีอยู่ นี้สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ความเห็นขององค์แห่งมรรคของภิกษุ ผู้มีจิตไกลข้าศึกมีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรค นี้แลสัมมาทิฏฐิของพระอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค จากมหาจัตตริกสูตร สำหรับเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่พระบรมศาสดาทรงตรัสรู้ด้วยการเจริญสัมมาสมาธิ อันมีความหมายว่า มิใช่ทรงรู้ด้วยการตรึกนึกคิดไปตามธรรมดา หากแต่อาศัยการฝึกสมาธิให้สูงถึงระดับมาตรฐานที่ใช้การได้เสียก่อน แล้วทรงนำเรื่องปฏิจจสมุปบาทพิจารณาไตร่ตรองในสมาธิ จึงเกิดความรู้แจ้งเห็นตามความจริงขึ้นมาได้ ผู้ที่สามารถเข้าใจในเรื่องปฏิจจสมุปบาทดี ต้องเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ระดับโสดาบันขึ้นไป ดังพุทโธวาท ที่ทรงตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีดังนี้ ดูก่อน คฤหบดี เพราะเหตุที่ อริยสาวกเข้าไประงับเวรภัย5ประการ เป็นผู้ประกอบด้วยองค์เครื่อง บรรลุกระแสนิพพาน4ประการและเป็นผู้เห็นแจ้งแทงตลอด ญาณธรรมอันเป็นอริยะด้วยปัญญา อริยสาวกนั้นเมื่อหวังอยู่พึงพยากรณ์ตนเองได้ว่า เรามีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดดิรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายและวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงต่อการจักได้ตรัสรู้ในภายภาคหน้า ก็ญายธรรมที่เป็นอริยะ อันอริยสาวกนั้นเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาเป็นไฉน ดูก่อนคฤหบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ นั่นคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีรูปนามจากเวลสูตร เพราะฉะนั้นแม้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดประการใด ก็ไม่มีคำอธิบายไว้โดยละเอียดในพระไตรปิฎก นอกจากการอธิบายความหมายของคำแต่ละคำให้กระจ่างชัดยิ่งขึ้นเท่านั้น ส่วนความเกี่ยวพันของแต่ละช่วงต่อ เช่นอวิชชาเกี่ยวข้องเป็นปัจจัยต่อเนื่องกับสังขารอย่างไรนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งเอง ด้วยการเจริญอริยมรรคให้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งนี้เพราะการเจริญอริยมรรคเป็นการกำหนดรู้ทุกข์เป็นการละตัณหาและเป็นการกระทำให้แจ้งซึ่งปฏิจจสมุปบาทอยู่ในตัว ดังพุทโธวาทต่อไปนี้ ภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ย่อมกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมเจริญธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง จากอคันตุกาคารสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาญาณปัญญา วิทยา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่ตถาคตในธรรมทั้งหลาย ที่ตถาคตไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกอริยสัจนี้นั่นแหลควรกำหนดรู้ทุกสมุทัยอริยสัจนี้ แลควรละเสียทุกนิโรธอริยสัจนี้แลควรทำให้แจ้ง ทุกนิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้แลควรให้เจริญ จากธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร